การที่เราจะหยุดการระบาดใหญ่ของ Covid -19 ได้นะครับ ความหวังของเราเนี่ยอยู่ที่ว่า ต้องการให้ประชากรในโลกเกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะครับ ภูมิคุ้มกันหมู่คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายตามรูปนะครับ ในรูปแรกนะครับ ในประชากรที่เป็นสีฟ้าเนี่ยแทนว่าคนที่ไม่เคยติดเชื้อแน่นอนว่าไม่เคยมีภูมิคุ้มกันเลยนะครับ ก็อย่างเช่นในการระบาดครั้งแรกนะครับ เมื่อมีผู้ติดเชื้อสีแดงเกิดขึ้นเนี่ยก็มีการระบาดทั่วไปในประชากรนะครับ หรือถัดมานะครับ เมื่อการระบาดเกิดขึ้นถัดมาเนี่ยเริ่มมีประชากรบางคนเริ่มติดเชื้อ หรือว่าได้วัคซีนไปบ้างแล้ว ก็มีภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นบางส่วนแทน ประชากรที่เป็นสีทองนะครับ ก็จะเห็นว่าแต่ก็ยังมีไม่มากพอนะครับ ก็ยังคงมีการระบาดเกิดขึ้นต่อไป แต่ในรูปสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าเราสามารถ ทำให้ประชากรเนี่ย จำนวนหนึ่งมีภูมิคุ้มกันเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดจากการติดเชื้อตามธรรมชาติก็ตาม หรือว่าเกิดจากการได้รับวัคซีนก็ตามนะครับ ซึ่งในโมเดลทางคณิตศาสตร์เนี่ยเขาคำนวณไว้ว่า เอาความสามารถในการแพร่กระจายเชื้อของ Covid -19 เนี่ยเอามาคำนวณพบว่าจะต้องมีจำนวนคนทั้งหมด60%ของประชากรทั้งหมดเนี่ย ซึ่งถ้าในโลกนี่ก็นับรวมประมาณ 4,000 ล้านคนนะครับ ที่จะต้องมีภูมิคุ้มกันนี้ถึงจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ได้ ซึ่งเป็นไปตามรูปนี้ก็คือว่าถ้าประชากรสีทองนะครับมีมากเพียงพอแล้ว ก็จะทำให้ ผู้ที่มีการติดเชื้อที่ยังอยู่ในชุมชนเนี่ยไม่สามารถถ่ายทอดเชื้อไปให้คนอื่นได้ เพราะว่าถูกขวางกั้นด้วยผู้ที่มีภูมิคุ้มกันซะแล้วนะครับ ก็ทำให้ไม่เกิดการระบาดแล้วก็ยุติลงไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นวัคซีน Covid -19 เนี่ยครับจึงเป็น ความหวังอย่างมากเลยว่าเราจะสามารถ ให้วัคซีนให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็อาจจะสามารถผ่อนปรนมาตรการการใส่หน้ากากการรักษาระยะห่างและการล้างมือลงได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ชีวิตกลับไปใกล้เคียงปกติได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในระยะแรกเนี้ย ซึ่งยังเริ่มมีการฉีดวัคซีนนะครับ แน่นอนว่า อย่างเช่นในประเทศไทยถ้าจะฉีดให้ได้60%หรือประมาณ 40 ล้านคนเนี่ยคงเป็นเรื่องยากถ้าจะทำให้สำเร็จภายใน 1 ปีนะครับ ก็คงต้องค่อยๆฉีดไปงั้นในช่วงแรกนี้อย่าลืมว่าการรักษาระยะห่างการล้างมือนะครับ แล้วการใส่หน้ากากเนี่ยยังเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ นะแล้วก็แม้ เมื่อเราฉีดวัคซีนได้มากพอและในประชากรไทยเนี่ย จากลักษณะของโรคเนี่ยเป็นไปได้ว่า ภูมิคุ้มกันเนี่ยอาจจะมีการตกลงได้นะครับไม่ว่าจะหลายเดือนหรือหลายปีหลังฉีดวัคซีนก็ตามนะครับก็อาจจะลักษณะเหมือนไข้หวัดใหญ่คือยังมีการระบาดเล็กระบาดน้อยนะครับเกิดขึ้นตามฤดูกาลนะครับเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น อนาคตเนี่ยยังไงคิดว่าโรคนี้นะครับน่าจะยังอยู่กับเราไปแล้วก็วัคซีนเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยให้เรากลับมาใช้ชีวิตปกติได้แต่ยังคงต้องทำการล้างมือการใส่หน้ากากการรักษาระยะห่างเนี่ยก็อาจจะจำเป็นต้องทำแต่ว่าลดลงได้จนเป็นใกล้เคียงกับในชีวิตปกตินะครับ ประเด็นเรื่องความปลอดภัยนี้ก็เป็นอะไรที่หลายๆคนให้ความสนใจมากนะครับถ้าท่านติดตามตามหน้าข่าวใน Facebook เนี่ยก็จะมีข่าวช่วงนี้มาเรื่อยๆว่ามีการฉีดวัคซีนแล้วเกิดการแพ้นะครับหรือเกิดผลข้างเคียงเช่นเสียชีวิตหรือมีการเกิดอัมพาตหรือมีหน้าเบี้ยวเกิดขึ้นนะครับ วันนี้ผมขอแยกเพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับว่าผลข้างเคียงของวัคซีนหรือยาใหม่ที่มีการใช้เนี่ยก็ จะแบ่งเป็น2ประเภทหลักๆนะอันแรกก็คือมีการแพ้รุนแรงนะครับ อย่างวัคซีนชนิดนี้ตอนแรกที่มีการใช้แล้วก็เกิดการแพ้เนี่ยก็จะเกิดคำถามว่าแล้วมันปลอดภัยที่จะใช้ต่อไหมนะครับ คำตอบคือมีทางเดียวคือเราต้อง ใช้แล้วก็ติดตามดูข้อมูลในประชากรจำนวนมากนะครับหลังจากที่มีการใช้มากขึ้นอย่างเช่น วัคซีนที่ใช้ในสหรัฐอเมริกานะครับ ปัจจุบันนี้มีการฉีดไปแล้วประมาณเกือบ10ล้านคนนะครับแล้วก็เกิดการแพ้รุนแรงเกิดขึ้น21คนนะครับตามในรายงานนะครับซึ่งถือว่าจริงๆแล้วเป็นอัตราที่น้อยนะครับเมื่อ แล้วก็ใกล้เคียงกับตัวผลข้างเคียงจากวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยมีรายงานแพ้รุนแรงแบบนี้ก็คือประมาณ1ใน1ล้านคนนะครับ กลับมาที่ ในการศึกษาที่พบ คนไข้ที่แพ้ วัคซีนโควิดเนี่ยพบว่าทั้ง21รายเนี่ยไม่มีใครเสียชีวิตนะครับแล้วก็สามารถรักษาให้หายกลับมาเป็นปกติได้ด้วยยาแก้แพ้นะครับซึ่ง ในมาตรการปกติเวลาโรงพยาบาลฉีดวัคซีนให้เนี่ยก็จะต้องมีการสังเกตอาการอยู่และในโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ถ้ามีผลข้างเคียงเกิดขึ้นเนี่ยก็สามารถให้การช่วยเหลือได้ทันท่วงทีอยู่แล้วนะครับ สำหรับผลข้างเคียงอีกประเภทหนึ่งที่เราไม่ได้เรียกว่าเป็นการแพ้นะแต่เป็นผลข้างเคียงที่ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับวัคซีนจริงหรือเปล่านะครับ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อฉีดไปแล้ว เกิดอุบัติเหตุฉีดไปแล้วเกิด เสียชีวิตฉีดไปแล้วเกิดการเจ็บป่วยอะไรก็ตามนะครับ ทั้งนี้เนี่ยจะต้องมีการสืบสวนตามมาตรฐานนะครับว่าวัคซีนผลข้างเคียงเนี่ยเกี่ยวข้องหรือเกิดจากวัคซีนหรือไม่นะครับถ้าผล สืบสวนออกมาพบว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยตรงนี้ก็แสดงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นนะไม่ได้เกี่ยวกับวัคซีนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยยังเป็นสิ่งที่ยังตัดสินไม่ได้นะครับเวลาเห็นข่าวว่าฉีดแล้วเกิดปัญหาอย่างงู้นอย่างนี้ยังไงก็ต้องขอให้ติดตามดูข้อมูลนะครับว่าออกว่าสุดท้ายเนี่ยจะสรุปว่าเป็นยังไงแล้วก็ติดตามข้อมูลระยะยาวร่วมด้วยนะครับ